สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์เบลบารมีพระพิฆเนศนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปในหัวข้อ ดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีกุม ทางโหราศาสตร์นะคะสำหรับท่านใดที่ผูกดวงลัคนาแล้วตรงกับลัคนากุมก็สามารถ เช็คดวงได้เลย ส่วนใครที่ยังไม่เคยเช็คลัคนาแล้วก็อาจจะไม่เคยผูกตรงไม่ตรงก็สามารถใช้เดือนเกิดกุมภาพันธ์ได้เช่นกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็คือหลังจากดาวเสาร์ย้ายดาวใหญ่ย้ายในวันที่หนึ่งมีนาคม จะย้ายไปอยู่ภพอื่นในอีกเป็นเวลาสองปีครึ่ง เรามาดูกันนะคะว่าหลังจากดาวเสาร์ย้ายแล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ มีสิ่งใดที่จะต้องระมัดระวังไหม ให้คุณดูเป็นแนวทางนะคะ คลิปคลิปนี้ทำขึ้นมาไม่ใช่ดวงของใคร ไม่ได้เฉพาะเจาะจง อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางไว้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ตาม ไอ ดี ที่ให้ไว้ได้เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะอ่านไพ่ด้วยไพ่ยิปซีผสมกับภพทางโหราศาสตร์ทั้งหมด สิบสอง ภพนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีกุมนะคะ ในภพตนุคือภพตัวตนของคุณช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บป่วยเนาะ อย่าพักผ่อนน้อย อย่านอนดึกช่วงนี้ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการทำงานหักโหมหรือมีเกี่ยวเรื่องความเครียดนะคะ หรือใครบางคนอาจจะเพิ่ง จบจากงานเก่าเริ่มงานใหม่หรือตกงานเนาะ หรือบางคนอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงยกย้ายงาน เปลี่ยนแปลงยกย้ายที่อยู่ค่ะ เนาะช่วงนี้ หรือบางคนมีปัญหาอะไรคาราคาซังจะหมดไปเนาะหลังจากดาวย้ายคุณจะจบปัญหาหรือจบอะไรบางอย่างในชีวิตที่คาราคาซังมานาน แต่ก็ยังแนะนำให้ระวังเกี่ยวเรื่องการเจ็บป่วย ในภพที่สองคือภพกระดุมพระคือภพเกี่ยวกับเรื่องการเงินผลประโยชน์ทรัพย์สินรายได้ มองว่าช่วงนี้การเงินของคุณถือว่าดี หรืออาจจะมีคนช่วยเหลือหากคุณต้องการได้รับการช่วยเหลือเกี่ยวเรื่องการหยิบยืม การกู้ การทำสินเชื่อต่างๆเกี่ยวเรื่องการเงิน หรือการผลประกอบค้าขายกำไรถือว่ายังใช้ได้อยู่ค่ะ หรือบางคนมีความคิดที่อยากจะกู้เงิน อยากจะกู้บ้านอ่าก็มองว่ามีโอกาสที่จะผ่าน ในภพต่อไปเป็นภพสหัชชะหมายถึงเพื่อนพ้องสังคมแวดล้อมการเดินทางใกล้การสื่อสาร ยวดยานพาหนะก็ได้เช่นกัน ช่วงนี้ตัวคุณให้ระวังมีปัญหา จากการติดต่อสื่อสารจากการพูดคุยไม่ว่าจะเป็นกับสังคมที่คุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนพ้องไม่ว่าจะเป็นกับทางด้านสายงานจะติดต่อประสานงานกับใครเราต้องมาระมัดระวังกับคนหมู่มากอาจจะเกิดปัญหาได้ค่ะหรือช่วงนี้เดินทางไปไหนใกล้ไกลให้ระมัดระวังเกี่ยวกับยวดยานพาหนะให้เช็คสภาพของรถให้ดีอ่า ภพต่อไปเป็นภพพันธุค่ะ หมายถึงญาติพี่น้องอาคารสถานที่ความสัมพันธ์พันธนาการอ่ามองว่าช่วงนี้มีโอกาสที่เราจะได้พบปะพูดคุยพบเจอกับญาติพี่น้องหรือพบเจอกับคนเก่าๆที่มีความผูกพันกับเราในอดีตหรือมีโอกาสที่จะได้ไปงานเฉลิมฉลองอ่างานเลี้ยงรุ่นก็ได้งานแต่งงานก็ได้งานอะไรที่เกี่ยวกับญาติเกี่ยวกับเครือญาติหรืออาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องงานขึ้นบ้านใหม่ซื้อบ้านใหม่เซ็นสัญญาเกี่ยวกับบ้านใหม่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยช่วงนี้มองว่าได้รับความสำเร็จความสุขค่ะ ภพต่อไปในภพปุตตะหมายถึงบุตรหลานบริวารบุคคลที่มีอายุน้อยกว่าหรือด้อยกว่าหรือหมายถึงการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ไอเดียใหม่ๆหรือการตั้งครรภ์ ในภพภพนี้หากใครกำลังคิดที่จะเริ่มต้นหรือเริ่มทำอะไรใหม่ๆมองว่าทำแล้วดี มีโอกาสได้หยิบจับเงิน หรือบางคนมีความคิดที่อยากจะมีบุตรมีลูกตั้งครรภ์ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นกันค่ะ บุตรบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าจะนำพาโชคลาภนำพาเงินมาให้นะคะอาจจะเป็นเงินจากอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้เช่นกันหรืองานใหม่ๆจ็อบใหม่ๆการค้าขาใหม่ๆ คู่ค้าใหม่ๆอ่ามีโอกาสได้หยิบจับเงินค่ะ ต่อไปภพอริหมายถึงอุปสรรคศัตรูความขัดแย้งความเหน็ดเหนื่อยการปะทะ มองว่าช่วงนี้ ตัวคุณ ต้องใช้สตินิดนึงมันมองว่าอาจจะมีคนคิดไม่ดีกับคุณหรือ พร้อมที่จะแทงข้างหลังคุณคุณจะต้องใช้สติในการประคับประคองเวลาที่เราจะไปติดต่อเจรจาเวลาที่เราจะไปพูดคุยกับใคร อาจจะต้องใช้อารมณ์ ควบคุมให้มีสติเพื่อที่จะได้ไม่เกิดปัญหา ภพต่อไปเป็นปัตตนิค่ะ หมายถึงความรัก คู่รักคู่ครองหุ้นส่วนคู่กรณีการแต่งงานเรื่องรักๆใคร่ๆมองว่าช่วงนี้ความรักคุณไม่ค่อยเด่น คุณจะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานมากกว่าหรือคุณมีโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการงานมากกว่าแต่มองว่าถ้าเกิด เกี่ยวกับเรื่องความรักคนที่มีคู่ก็ยังมีความมั่นคงมีความเหนียวแน่นกันบางครั้งอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องทิฐิใส่กันบ้างแต่ก็ยังมองว่ายังไปด้วยกันได้ สำหรับคนโสดก็อาจจะยังต้องโสดต่อไป นะคะ ต่อไปในภพมรณะหมายถึงการสูญเสียการพลัดพรากอุบัติเหตุการจบสิ้น อ่ามองว่าภพนี้ ตัวคุณก็ให้ระวังคนใกล้ตัว หรือคนคุ้นเคย อาจจะเจ็บป่วย อ่า หรือมองว่า คุณอาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าๆที่ห่างหายกันไปนานแล้วคนเก่าๆคนที่เลิกกันไปแล้วคนที่คุยกันไปแล้ว connection เก่าๆมีโอกาสที่จะด้วยอาจจะได้หวนคืนกลับมา ในภพต่อไปเป็นภพสุภะค่ะหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความสะดวกสบายการเดินทางไกลชื่อเสียงมองว่าดี ช่วงนี้สิ่งใดที่คุณทำหรือหน้าที่การงานที่คุณทำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ แล้วนำพาไปสู่เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเงินเดือนที่มากขึ้นสำหรับบางคนที่ค้าขายหรืออยากจะต่อยอดอะไรช่วงนี้มองว่าดีค่ะได้รับความมั่นคงและได้เงินด้วยเนาะมีโอกาสได้เดินทางทั้งใกล้ทั้งไกลภายในภายนอกต่างประเทศ หยิบจับสิ่งใดมีโอกาสเป็นเงินเป็นทองจากการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็น ทางใกล้ทางไกล social network ออนไลน์หรือ Import Export ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปในภพกัมมะค่ะหรือหมายถึงการงานภาระหน้าที่ การกระทำงานหลักอ่างานของคุณมีโอกาสขยับเขยื้อน Active Action มากขึ้นหรือมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเหมือนกันอ่ะอืม หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องที่จะต้องไปพบปะลูกค้า การที่จะต้องไปต่อยอดการที่จะต้องออกไปค้าขายมองว่าดีช่วงนี้ถ้าเกิดคุณ action ตัวเองถ้าคุณ active ตัวเองคุณขยันมีโอกาสได้หยิบจับเงินแล้วการงานเนี่ยถือว่าดีนะต้องขยันนิดนึง ภพต่อไปเป็นลาภะโชคลาภอาชีพเสริมความหวังเงินกิเลสความมั่นคงมองว่าช่วงนี้ยังไม่อยากให้เสี่ยงดวงเท่าไหร่ หรือถ้าใครอยากจะเสี่ยงดวงแนะนำเป็นเกี่ยวกับเลขที่บ้านอ่าแต่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงช่วงนี้ไม่เด่นมีโอกาสได้ไม่คุ้มเสีย อ่าต่อไปในภพวินาศค่ะความเสื่อมเสียความซ่อนเร้นความลำบากคดีความทุกข์ใจ ให้ระวังคนที่อายุน้อยกว่านำพาปัญหามาให้ เนาะอาจจะเป็นลูกน้องก็ได้อาจจะเป็นลูกก็ได้นะอ่ะให้ระวังเขาจะทำความความทุกข์ใจให้เราความลำบากใจให้เราอาจจะไม่ได้ถึงขั้นเดือดร้อนก็ได้เนาะอ่าอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องทำให้เราเป็นทุกข์ใจเราอาจจะแบกภาระแบกปัญหาก็ได้เช่นกันเนาะก็มองว่าช่วงนี้อาจจะมี ภาระให้รับผิดชอบเยอะขึ้นไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภาระในครอบครัวแต่มองว่าผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ โอเคค่ะก็ต้องขอจบการทำนายของคนที่เกิดลัคนากุมไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ทำนายดวงแบบสั้นๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวก็ทักอาจารย์มาได้หรือใครอยากที่จะมีรายได้หลักรายได้เสริมอยากลองอาชีพหมอดูก็สามารถมาเรียนกับอาจารย์ติดต่อได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ